เอาไหมครับ
ครูคือผู้ ช่วยสร้าง ชี้ทางศิษย์ นำชีวิตด้วยแสงทอง อันผ่อง ใส เป็นแบบอย่างปลูกรากฐาน เยาวชนไทย ร้อยดวงใจมุทิตา บูชา ครู ครูดาวรุ่งพรหมอินทร์ ผู้คงมั่น จรรยาบรรณ งดงาม ทำควบคุม วิชาการงานสังคม ชื่นชมครู ศิษย์รอบรู้เป็นคนดี มี วิชา ครูกัญญาหมื่นชนะ คอยขับเคลื่อน ส่งเสริมเพื่อนร่วมงานท่านสรร หา งานบุคคลสอนสังคม เพื่อพัฒนา ที่ปรึกษาด้านครองตน และครอง งานครูกรทิพย์มาอยู่วัง วิทยาศาสตร์เด็กฉลาดประพฤติดี มีพื้น ฐาน วางระบบบริหาร งานกิจการ เด็กนักเรียนต้องผ่าน ท่านรับ รอง ขออัญเชิญเทพเทวา อันศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตสิ่งดีงามตามปกป้อง ผู้เกษียณมีสุขล้ำ ตามคันลอง วิธีทางถูกต้อง ไร้ ทุกภัย